สนับสนุนโดย M2 หยุดการร่วงของดอกและผล ขยายสะโพกในสับปะรดต้อง M2 ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
ครับ กลับเข้ามาในช่วงที่2นะครับนะฮะช่วงนี้ที่ผมถืออยู่ในมือนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็นต้นกล้าของดอกดาวเรือง นะครับนะฮะ หนึ่งถาดนี่นะครับ20ไม่ใช่ดิ200ต้น
200 ต้นครับ
นะฮะ200ต้น200หลุมนะครับนะฮะอันนี้คือต้นกล้านี้อายุกี่วันครับพี่
ก็อยู่ที่15 วันครับ
15 วันนะก็แสดงว่าเขาพร้อมที่จะลงแปลงแล้วนะ
ครับถึง ครับตัวนี้15 วันแล้วครับ
15 วันอันนี้เนี่ย จากที่เราคุยกันค้างไว้เมื่อกี้ในเรื่องของการเพาะเมล็ดนะฮะ พอเตรียมวัสดุเสร็จเรียบร้อย เมล็ดต้องเตรียมยังไงบ้างครับพี่
เมล็ดก็
จะต้องคลุกสารป้องกันเชื้อราจะต้องคลุกอะไรต่างๆยากระตุ้นรากหรืออะไรไหม
ยากระตุ้นรากช่วยได้ก็ดีครับ
อ๋อ
ครับแต่ที่ผมทำเลยมันก็ไม่ต้องคลุกแล้วครับ
ไม่ต้องคลุกเลย
ครับผมก็แกะมาผมก็ใส่เลย
แกะมาก็หยอดเลย
ครับหยอดดินผมเลยครับ ดินผมเลยเพราะว่าตัวนี้พอผมขึ้นพอใบเขาขึ้นมาประมาณ
<laughs>
จากใบตัวนี้ผมก็ราดปุ๋ยเลยครับ
อ๋อหยอดนี่หยอดยังไงพี่หมายถึงว่า เอามือกดลงไปเลย
ก็ใช้ถาดตัวนี้แหละครับ
ครับครับ
แล้วถาดนี้กดลงไปให้
กดลงไปเลย
ก็จะพอดีรูเขา กดลงไป ประมาณนี้ครับ
อ๋อ
ประมาณนี้
ฮะก็เท่ากับว่าหนึ่งเมล็ดต่อหนึ่งหลุม
ครับ
นะครับอันนี้ก็คนงานก็จะนั่งทำไป
หนึ่งเม็ดหนึ่งหลุม ครับ
นะฮะหยอดไปทั้งวัน
ก็แล้วแต่จำนวนที่นั่นครับทั้งวันนะครับ
ทั้งเช้านะครับนะ ฮะนะเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ
ก็ดินถม
ต้อง อ๋อดินกลบอีกทีหนึ่ง
ดินกบครับดินกบ กบก็ฟิวเจอร์บอร์ดทับไว้ ตัดดีมันจะมี
อ๋อฟิวเจอร์บอร์ด
ครับครับแล้ว
แผ่น PC board เนี่ยนะฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ยนะพี่นะ
ครับ ครับแล้วผมก็บ่ม
แผ่นพลาสติกเนี่ยนะ
ครับ
อือฮึ
บ่มไว้ประมาณ1 คืน
ก็บ่มทิ้งไว้งั้นเลยหนึ่งคืน
ครับ ให้1 คืน
รดน้ำก่อนไหมรดน้ำก่อน
เพราะดินเราชุ่มน้ำเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ
ดินเราชุ่มน้ำแล้ว
ฮะที่ต้องถามละเอียดนี่เพราะว่าถือว่าเป็นเทคนิคนะครับนะฮะเพราะว่ามันจะเพิ่มอัตราการงอก
ครับ
นะครับนะฮะ
บางคนเขาก็ไป วางเลยแต่ผมไม่วาง
ครับ
ผมก็เอาฟิวเจอร์แล้วก็เอาผ้าคลุมเลย
ครับ
ผ้าคลุม1 คืนงอก
อ๋อเอาฟิวเจอร์บอร์ดคลุมปิดไว้แล้ว
ครับ ครับ
เอาผ้าคลุมอีกรอบนึง
ครับพยายามคลุม บ่มครับ
บ่
ครับ
มไว้หนึ่งคืน
1 คืน
นะพรุ่งนี้เช้านี่งอกแน่นอน
งอก ไวตัวนี้ไวครับ
นะฮะ เลยฮะหมายถึงว่า สายพันธุ์นี้ไว
ไวครับ
นะฮะ ครับขออนุญาตวางก่อนนะครับ อันนี้ต้นกล้านี้อายุประมาณ15วันละ
15 วันแล้วครับ
15วันอันนี้
พร้อมลงครับ
ที่มันไม่สม่ำเสมอมันโตไม่เท่ากันนี่เป็นเพราะอะไรพี่
บางคน กดลึกบางคนกดตื้น
อ๋อ
ครับ
แล้วแต่น้ำหนักมือขอ
ครับ
ง
เขากด
คนหยอดอีกทีนึง
รูลึกรูตื้นครับ
อ๋อ ต้นสูงนี่ท่าทางจะเป็นผู้หญิงหยอดนะครับนะฮะอาจจะสูงหน่อย
ก็
<laughs> ถ้าเป็นผู้ชายอาจจะกดลึกไปหน่อย
ครับ
นะครับนะฮะแต่ว่าไม่มีผลใช่ไหมพี่
ไม่มีผลไม่เหมือนครับ
มันจะสูงต่ำดำขาวเท่าๆกันหรือไม่เท่ากันนี่ไม่มีผลต่อเวลาเอาไปลงแปลงแล้ว
ครับ ครับ ครับเขาอายุเขา
ได้แล้ว
ได้เลย
ทีนี้พอเขาบ่มไว้1คืนเนี่ยปุ๊บ
ครับ
มันจะแตกใบออกมาเลยแตกใบอ่อนมา2ใบ
ยังมันงอกออกมาเหมือนถั่วงอกฮะ
งอกก่อนนะฮะ
ออกมาปุ๊บเราก็เอาออกมา
พี่
เลยครับ
เอาทั้งต้นนั้นเหรอออกมาเหรอ
ต้องเอาออกครับ ครับไม่เอาออกมาจากฟิวเจอร์ออกเอามาวางอย่างนี้ครับ
อ๋อฮะ
เอามาลงพื้นที่ตรงนี้ครับ
อ๋อหมายถึงว่าเปิดเอาฟิวเจอร์บอร์ดออกแล้วครับแล้วก็ยกมาวางเรียงกันเลยอย่างนี้เลย
ครับ เปิดออกครับ ครับ
แล้วก็ไม่ต้องคุมอะไรละตอนนี้ก็คือการให้น้ำอย่างเดียว
ไม่ต้องคุมครับ ให้น้ำ ก็
ให้
รอใบจริงออกมาเราก็ให้ปุ๋ย
อ๋อถ้าใบจริงแตกออกมา2ใบนี้ก็เริ่มให้ปุ๋ย
ครับ
นะครับนะฮะปุ๋ยก็คือปุ๋ยเกล็ดทั่วๆไป
ครับแล้วก็มีการ
ปุ๋ยยูเรียอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมหรือยังไงใส่ตัวไหนยังไง
drop 25 55ครับ
25 55 นะครับนะฮะในช่วงแรกนะครับ
ครับ 25 55
ใช้เยอะไหมพี่
ผมใช้ ถัง200 ลิตร ใช้ไปครึ่งกิโลครับ
อ๋อครึ่งกิโลต่อน้ำ200 ลิตรนะครับนะฮะก็ฉีดพ่นให้ทั่ว
ครับ 200 ลิตร ครับราดได้
ราดเลย
2 ลงครับ
อ๋อราดได้2โลนะครับนะโอ้ยก็ประหยัดนะครึ่งโลเองนะฮะ
ครับราดได้2 ลง ครับ ครับ
นะ ได้2โลก็คือให้ปุ๋ย25
ครับ25 55
25 55นี้ไปกี่ครั้งครับเนี่ย
ครับ ก็25 55นี้ได้ให้ไป2 ครั้งครับ
ให้2ครั้งนะครับครับไม่ว่าจะเป็นกล้าอะไรก็ตามใช่ไหมพี่
ครับ ครับครับ
นะฮะก็ให้สูตรนี้ไปเลยให้2ครั้ง
ได้หมด แต่อย่างว่าถ้าโตมาอย่างมึงเราให้บ่อยหน่อยอาทิตย์นึงก็อาทิตย์ละครั้ง อย่างมะเขือพวกนี้อย่างถ้าดาวเรือง
อ๋อ ก็เท่ากับว่าสูตรนี้เราไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหมใช้ 25 5ตลอด
เขาไม่เปลี่ยนครับ 25 5 5 5นี่ครับตลอด
อ๋อตลอด จนส่งให้กับลูกค้าเลยว่างั้นเถอะ
ครับ ครับผม
นะครับนะฮะ ไอ้นี่15วัน
15 วันครับ อันนี้15 วัน ตัวนี้ 15 วัน
15 วัน นะฮะ
15 ถึง 20 วันนี่พร้อมลงดินครับ
พร้อมลงดินแล้วนะครับ
ครับ
ถ้าอย่างนี้นี่ก็ถือว่าพร้อมแล้วนะพี่นะ
ครับตัวนี้พร้อม
นะ
แต่พื้นที่เรายังไม่พร้อมเท่านั้นเอง
ครับผมนะฮะ ลูกค้าที่มาสั่งเนี่ย
ครับ
นะครับ ปกติเนี่ย เขาจะสั่งล่วงหน้าประมาณกี่วันครับพี่
ลูกค้าจะสั่งล่วงหน้าก็สั่งล่วงหน้าผมประมาณ15 วันนี่แหละครับ
15วันนะครับครับ
ครับ ครับพอเรารับรายการปุ๊บเราก็เพาะให้วันรุ่งขึ้นเลย ก็นับไป15 วัน
ครับครับครับก็หมายถึงว่าช่วงระยะเวลา15 วันเนี่ยเขาก็ไปเตรียมแปลงของเขา
ครับ ครับ ครับเขาเตรียมแปลงเขา
นะฮะเตรียมให้พร้อมเลย
ไม่ต้องมานั่งไม่ต้องมานั่งเพาะให้เสียเวลาเราเพาะรอแล้ว
ใช่ใช่ เมื่อกี้ที่เราคุยกับ พ่อแม่น้องเกษตรกร ปัญหาของการเพาะเองเนี่ย
ครับ
ก็คือมันไม่ค่อยงอก
ครับมันก็มีเทคนิคอยู่ครับ
นะฮะ
ครับ
นะโอ้โหของ
เขาก็มีเทคนิคครับ
ต้องมีเทคนิคนะพี่นะ
ครับ
นะครับเทคนิคเนี่ยเป็นเทคนิคของใครของมันแน่นอนครับนะฮะว่าแต่ละคนเนี่ยนะครับ
ครับ
ย่อมมีวิชา
ครับอันนี้ผมต้องขอปิดไปนิดนึง
นะครับมีวิชาแน่นอนอยู่แล้วไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับ
เรื่องของการ เพาะกล้าพวกนี้นะครับนะฮะอย่างดาวเรืองเนี่ยอนาคตเป็นไงพี่ตลาดเป็นไงมั่งแถวนี้ ของพี่นี่ส่งทุกวันไหม
ไม่ทุกวันครับ ไปก็อยู่ที่ประมาณ10แล้วแต่ลูกค้าที่จะมาสั่งฮะ
ครับ
ลูกค้าสั่งมาก็เพาะให้ไปเรื่อยไปเรื่อย
ครับ
ไปเรื่อย
อ่าฮะ พวก
เป็น
อย่างพวกดาวเรืองเนี่ยพี่ ไร่หนึ่งต้องใช้กี่ต้น
ไร่หนึ่งใช้อยู่ที่ 3,500 ครับ
3,500 ต้น
ครับ
ระยะห่างระหว่างแถว
ก็ผมปลูกกันอยู่ที่เมตร50
พี่ปลูกเท่าไหร่ เมตรระหว่างแถว50 เมตร 50ระหว่างต้น
ครับ ครับ ครับเมตร 50ระหว่างต้นอยู่ที่25-30ครับ
อ๋อประมาณ30เซนก็ฟุตหนึ่งประมาณนี้ 1 ไร่
ครับ
3,500 ต้น
ครับ
อืม
แต่ลูกค้าอยากถี่อยากห่างเราก็
อืม
ถ้าว่าอยากถี่ก็ 4,000
ครับ
ครับถ้าปลูก2แถว2แถวก็อยู่ที่ 8,000 2แถวคู่ฮะ
อ๋อ ครับครับครับ
8,000
ครับ
คนที่สำหรับเนื้อที่น้อยปลูก2แถวดีกว่า
เอาปลูกสองแถวคู่ไปทีนี้ก็จาก150มันก็จะ
ครับ
เหลือครึ่งหนึ่ง
ก็150มันก็
แบ่งได้ครึ่งนะ
ระยะร่องกับ150 แต่ระยะ
ครับ
คู่เขาก็อยู่ประมาณ
อ๋อระยะแปลง
50
อ๋อ
ต่อต้นเขาจะขนาด2แถวคู่
ครับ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 อืม
แต่ส่วนมากผมจะให้นิยมทำแถวเดียวครับ
ครับ
มันรักษาโรคง่าย
เพราะอะไรพี่ รักษาพวกโรคเหรอฮะ
ความเชื้อราง่ายครับ
อ๋อมันควบคุมได้เพราะว่ามันไม่ชิดกันมากไป
ครับ ครับเพราะ2 แถวยังไงด้านในก็ฉีดยาไม่ถึงอยู่แล้ว
นะ อืมใช่ใช่
ปุ๋ยก็เข้าไม่ได้
ครับ
คนงานก็เก็บไม่ถึง
อืม
ดอกที่เราไม่เก็บมันก็เป็นเชื้อราครับ
อืมอย่างพ่อกล้าเนี่ยปัญหาเนี่ยที่พี่เจอบ่อยๆเนี่ยคืออะไรครับพี่
ครับ ปัญหาที่พ่อกล้าเจอบ่อยๆโรคมันส่วนมากจะเป็นโรคเชื้อรานะครับ
พวกโรค เชื้อรานะพี่นะเชื้อราพวกตระกูลไหนครับพี่
ครับเชื้อรา ตระกูลตัวสกอร์ครับ
พวกไหนนะ
พวกสกอร์
สกอร์
ครับ
อ๋ออ่าฮะอ่าฮะ
สกอร์นี่แหละเกิด เรื่องจะไม่ค่อยเกิดจะเกิด
ปัญหาน้อยว่างั้นนะดาวเรือง
เราเรื่องน้อยมากครับเพราะเขาใช้อายุแค่15 วัน
15 วันเขาก็ลงแปลงใหญ่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับ
เพราะอย่างพวกพริก
พริกนี่กี่วันนะพี่
เดือนหนึ่งถึงเดือนครึ่ง
ครับมะเขือนี่ก็
เหมือนกันครับมะเขือนี่ไม่เหมือนกันเลย
เหมือนกัน อ่าฮะ
ถ้าพริกขี้หนู2 เดือน
ครับ
มะเขือพวงกับ3 เดือน
อ่าฮะ
พวงนี่นาน
ถ้าอย่างพริกมะเขือเนี่ย การงอกเขาเนี่ยมันงอกยากไหม
งอกพริกมะเขือ
ครับ
งอกไม่ยากครับ
ไม่ยากใช่ไหมฮะ
ก็ใช้
ใช้วิธีการเดียวกัน
ครับไม่เดียวหมดเลยเหมือนกันหมดเลยครับ
บ่มเหมือนกันอย่างนี้เลย อ่าฮะอ่าฮะ
บางที่เขาก็เอาไปวางเลยแต่ผมไม่วางผมบ่มดีกว่า
อ
บ่มืก็เมื่อ3
ม
วันผมก็งอกแล้ว
อ๋อถ้าอันนี้ก็มากหน่อย
ครับ
ถ้าอย่างนี้พวกนี้มันก็
เป็น
การงอกก็เร็วหน่อย อันนี้คืนหนึ่งใช่ไหมฮะบ่มอันนี้
เร็วครับ ครับ อันนี้คืนเดียวอันนั้นนานหน่อยครับ
อันนั้นนานหน่อยนะครับ
ครับเม็ดเขาหนา
ครับครับอืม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 อ่าทีนี้ เรื่องของ การเพาะกล้าเนี่ยพี่
ครับ
นะครับนะพี่ลูกค้าในมือตัวเนี้ยเยอะไหม อย่างดาวเรืองเนี่ย
เราเรือง
มีถ้ารวมๆกันแล้วนี่มีกี่ไร่พอเท่าที่ส่ง
ดาวเรืองนี่มันจะ
เฉพาะของพี่คนเดียวก็
10 ไร่แล้วครับผมคนเดียว
10 ไร่เนาะ อ่าฮะถึง500ไร่ไหมพี่
<laughs> ไม่ถึงครับผม
ในพื้นที่นี้ไม่ถึงเนาะ
ไม่ถึงครับส่วนมากลูกค้าก็บอกว่าต้นทุนมันสูงก็จะเพาะเอง
อ่าฮะ อืม
แต่ช่วงหน้าฝนนี่ก็เพาะลำบากหน่อย
ครับ
ครับทีเจอฝนทุกช่วงเขาก็ ยุบบ้างเน่าบ้าง
อืม
มันควบคุมไม่ได้อะ
ครับแต่นี่ของเรามันควบคุมหมด
ถ้าควบคุมได้
นะครับแล้ววิธีการให้น้ำนี่ให้ยังไงพี่
อย่างนั้น ก็ใช้ฝักบัวครับ
ใช้ ฝักบัวเหรอครับ
ครับ
อ๋อผมนึกว่าต้องติดสเปรย์ติดสปริงเกอร์ติดอะไรต่างๆไม่ต้องนะ
ไม่ต้องครับไม่ต้องฝักบัวรากเราตรงไหนมัน
อ่าฮะ เราจะได้ดูได้ถูกนะว่าตรงไหนมันได้น้ำทั่วถึงไม่ทั่วถึงนะพี่นะ
ครับ ใช่ ใช่ สปริงเกอร์มันไม่ค่อยทั่วครับ
อ๋อ
เป็นที่
อ๋อเพราะคือรอยต่อของมันอาจจะไม่ได้
ครับ ครับ
นะฮะ ถ้าอย่างนี้ฝนตกมาอย่างนี้
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรนะครับนะฮะสิ่งที่เขากลัวสุดคือข้อกล้านี้ก็คือเรื่องของความชื้นใช่ไหมครับ
ครับไม่เป็นไร ความชื้น
นะเพราะโรคเชื้อราเนี่ยจะมาง่ายนะครับนะ อันนี้พี่ต้องฉีดยาอะไรคุมไว้ไหมพวกเชื้อรา
ฉีดครับ
ฉีดคุมไว้
ครับฉีดครับ
นะครับพวกยาพื้นๆนะฮะ
ครับเป็นพื้นเรานี่แหละ
เชื้อราก็คุมไว้นะครับนะ อันนี้ก็พร้อมที่จะเอาไปลงแปลงแล้ว
แล้วก็อย่างดาวเรืองเราทำเราต้องใช้ กดยอดด้วยครับใช้ดอกให้เขา ล้มให้ต้นเขาแข็งแรง
กดยอด
ครับ
หมายถึงว่าเราต้องฉีดช่วงนี้เหรอฮะ
ฉีดช่วงที่เขาขึ้นมาอยู่ที่1ใบครับใบกิ่งอ่ะ
ใบจริงหนึ่งใบ
ครับพร้อมๆกับราดปุ๋ยเลย
หมายถึงว่าใบจริงใบพวกนี้ใช่ไหมฮะใบจริงอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ครับครับครับเนี่ยใบกิ่งเนี่ยครับ
อย่างนี้เลยนะครับ
ครับครับ
อ่าฮะฮะ
ขึ้นมาปุ๊บเราก็ต้องฉีดดอกไว้
อ๋อกดไว้เพื่ออะไรพี่
กดไว้เพื่อไม่ให้มันยาวครับ
ไม่ให้มันยาวนะ
ครับดาวเรืองมันจะยาวมาก
อ่าฮะ
ถ้าไม่กดนี่ ประมาณเนี่ย
อ๋อมันจะสูงไป
สูง
เพราะฉะนั้นเวลาเอาไปลงแปลงแล้วเจอลมเจอฝนอะไรมันจะล้ม
มันล้ม ครับมันล้ม
อาจจะหักได้
ครับแล้วก็ตาย
อ๋ออ่าฮะ
ของผมจะมียาดอบ
อ๋อมียาดอก
ครับก็
บอกไม่ได้เหมือนกัน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็ให้ผมมา <laughs> ตัวนี้ ทาง
<laughs>
ร้านใหญ่ให้มาผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ อ่าฮะ
ผมไปทีเขาก็เอาใส่ขวดเป๊ปซี่มาให้ผมแต่ผม
อ๋อใส่ขวดเป๊ปซี่ให้อีกนะฮะ
ไม่บอกด้วย
โอ้โหนะครับนะไม่เป็นไรนะครับนะก็ถือว่าอันนี้เป็นเทคนิคเหมือนกันนะครับนะเราต้อง
ครับ ครับแต่เทคนิคของเขา
กดยอดไว้อยู่
ใช่กดยอด
กดยอดไว้แล้วก็จนกว่าที่จะส่งลงแปลงอะไรต่างๆแล้วทีนี้ก็จบหน้าที่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
พอส่งลงแปลงเนี่ยปุ๊บเนี่ยพี่เนี่ย การขนส่งจะส่งไปไงพี่ ไปทางหาดอย่างนี้เลยเหรอ
ก็ ผมมี นู่นฮะ คอนโดครับ
คอนโด
ครับ
อ๋อตรงนี้เหรอฮะ
ครับ
อ๋อ
คอนโด มีคอนโดส่งครับ
มีคอนโดเดี๋ยวคอนโดยังไงแล้ว เดี๋ยวไปถ่ายทำให้ดูแล้วเป็นคอนโดส่งนะครับนะฮะแล้วก็ใส่ไปเป็นชั้นๆอย่างนี้
ได้ ครับ ชั้นได้ 10 ได้10ถาด
เป็นคอนโด ชั้นหนึ่งได้10 ถาดนะตู้ละ 10ถาดนะพี่นะ
ตู้ละ 10ถาดครับ ตู้ละ 10ถาดครับ
อืม
เป็นตู้ละ 10ถาด
อ่าฮะอ่าฮะอย่างพี่รถคันหนึ่งนี้ได้กี่ตู้เนี่ย
ตัวนี้ได้20ตู้
20ตู้เนี่ยตู้ละ10ถาดก็
ครับ ครับ
200
ครับประมาณ 20,000 กว่าต้น
20,000ต้น
ครับ
20,000ต้นนี้ก็ประมาณ5ไร่ได้เนาะพี่เนาะ
ครับ
5ไร่ได้นะครับนะ ครับผมนะครับนี่พักกันสักครู่หนึ่งเหมือนกันนะครับนะแล้วเดี๋ยวช่วงที่3เรามา คุยกันต่อว่า ตลาดของการทำเพาะกล้าเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ
สนับสนุนโดย ชัวชัวฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้นต้องชัวชัวผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก